สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมพิชิตอาณาจักรสามก๊กนะครับ อ่าแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับ MAFIA88 นะครับ อ่าก่อนที่จะมารับชมรับฟังคลิปสาระดีๆนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทำคลิปต่อไป อ่ะและสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมา รีวิวขุนพลตำนานใหม่นะครับที่เข้ามา อ่าในคลิปที่แล้วผมได้รีวิวอ่า เขาทูตำนานไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็จะมา ต่อด้วย เอี้ยนสีตำนานนะครับว่าการทำงานของ skill เนี่ยแต่ละ skill เนี่ยทำงานยังไง นะครับแต่ก่อนอื่นเลยผมขอบอกไว้ก่อนว่า <coughs> การรีวิวในคลิปเนี้ย ขุนพลตำนานเอี้ยนสีผมเนี่ยยังไม่ได้อัพทะลุนะครับ แต่จะเป็นการ รีวิวนะครับเกี่ยวกับ skill ปลุกนะครับเดี๋ยวถ้าว่า วันไหน เริ่มมีจิตอัพแล้วแบบเข้าสัปดาห์วันวันวันจันทร์อย่างเงี้ย เริ่มมีจิตให้อัพก็น่าจะสักสองอาทิตย์นะครับน่าจะได้บวกหนึ่งบวกสองนะครับก็ เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนะครับอันนี้ก็ มา แนะนำแนวทางการเล่นแล้วก็จัดทัพนะครับว่าเอียนสี่เนี่ย <coughs> ควรไปเล่นใน ทัพอะไรนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย การเลือกที่จะเล่นทัพเนี่ยเราสามารถที่จะมาเลือกเล่นได้ใน หน้า ประเภทของทหารนะครับเนี่ยเราก็สามารถดูได้ว่าประเภทของทหารเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีนางรำนักเวททหารธนูแกงนักล่าธนูนะครับนักล่าธนูนี่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น เทพมาใหม่ใช่ไหม <coughs> แต่ทีนี้ <coughs> สำหรับตัวผมเนี่ยก็ อ่านจาก skill แล้วเนี่ย skill ปลุกเขาเนี่ย เมื่อขุนพลฝ่ายหญิง นะครับ เอ้ยขุนขุนพลหญิงฝ่ายตนเองเนี่ยได้รับ สถานะ บวกนะครับก็จะทำให้สุ่มศัตรูสองนายได้รับสถานะไหลวนนะครับสองครั้ง คือสถานะไหลวนเนี่ยคือเมื่อปล่อย skill ประเภทอะไรก็ตามเนี่ยก็จะสร้าง damage กายแล้วก็กลยุทธ์แก่ตัวเองนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วก็ทำให้เขาดำเนินการน้ำแข็งค้างนะครับหนึ่งครั้ง อ่าต่างมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะขับไล่ สถานะด้านบวกทั้งหมดด้วยนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นการอ่าเหมือนกับเพิ่มกำลังทหารนะครับ damage กลยุทธ์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ขุนพลหญิงทั้งหมดนะครับขุนพลที่เป็นผู้หญิงทั้งหมด เพราะฉะนั้นอ่ะในประเภททหารเนี่ยมันมี นางรำใช่ไหมนางรำมันก็ไปกับเทพอวยพรอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ผมก็น่าจะมุ่งไปทาง ทัพอวยพรนะครับเอามาเล่นในทัพอวยพร แต่ทีนี้ ซึ่งทัพอวยพรผมเองเนี่ยไม่เคยเล่นนะครับไม่เคยได้จัดเล่นเลย อ่ะทีนี้ก็ มี เขาเรียกว่าอะไรรีจิตฟรีผมก็เลยรี ทิ้งทัพหนึ่งนะครับทัพที่ว่าผมใช้เล่น อ่าเป็นทัพของซุนเซ็กนะครับเป็นพลังบ้าแล้วก็ ทหารม้าบุกโจมตีนะครับอ่า รีเพื่อเอามาทำทัพ อวยพรก่อนนะครับ แต่ก็ถ้าว่าไม่ work ผมก็จะรีกลับไปทำทัพ พลังบ้าของซุนเซ็กเหมือนเดิมแต่อันนี้ก็เอามารีวิวเอี้ยนสี่นะครับอ่ะ ส่วน skill ปกติของเอี้ยนสี่เนี่ยก็คือหิมะ ปิวว่อนนะครับเป็นการสร้าง damage กลยุทธ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อขุนพล ฝ่ายศัตรูสี่นายนะครับแล้วก็ขับไล่ status ด้านบวกของเป้าหมายทั้งหมด แล้วก็จะทำให้ได้รับดำเนินการไหลวนนะครับสองครั้งเมื่อปล่อย skill ประเภทใดก็ตามเนี่ยก็จะสร้าง damage กลยุทธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแก่ตัวเองนะแล้วก็ทำให้ฝ่ายตนทั้งหมดไอ้ฝ่ายฝ่ายฝ่ายตนที่สอดคล้องกู้คืนกำลังทหารจำนวนมากอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามากแค่ไหนนะครับมันไม่ได้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์มาให้แต่ก็น่าจะมากอยู่ นะครับอ่าทีนี้เรามาดู skill ทะลุ บวกหนึ่งเนี่ยเมื่อเอี้ยนสี่ตำนานเนี่ย ได้รับ damage จากขุนพลศัตรูมีโอกาส สี่สิบ นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตนเองฟื้นฟูจุดโทสะ แล้วก็ดำเนินการเพิ่มเติมหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็คือเหมือนว่าพอโดนโจมตีก็จะ ได้เขาเรียกว่าอะไรนะจุดโทสะหนึ่งจุดนะครับ อ่ะต่อมาเป็นบวกสองบวกสองก็จะเป็นเกี่ยวกับ skill กำลังใจนะครับก็เมื่อขุนพลศัตรูเนี่ยได้รับสถานะไหลวนเนี่ย ก็จะใช้กำลังใจของตัวเองเนี่ยสองแต้มชำระ ชำระ ชำระล้าง status ด้านลบของตนเองแล้วก็ทหารมิตรสุ่มอีกหนึ่งนายนะครับ แล้วก็สุ่มมอบ skill ฝนความโศกเศร้าให้กับศัตรูนะครับ สามคน แล้วก็ สามตัวนี้เขาอะไรวงเล็บไม่ว่าเมื่อตนเองสูญเสีย status ไหลวนแล้วทำให้ ตัวเองขับไล่สถานะเชิงบวกทั้งหมดแล้วก็ฟื้นฟูจุดโทสะ แล้วก็มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับดำเนินการสถานะไหลวนเพิ่มอีกสองครั้ง นะครับอันนี้ก็ ก็จะเป็นการ เหมือนก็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 คือปล่อยสถานะไหลวนให้กับศัตรูนะครับ ยิ่งถ้าว่าศัตรูล้างด้วยหรือว่าอะไรเนี่ย ก็จะ ผมก็ไม่แน่ใจนะก็ยังงงๆอยู่เพราะว่า บางทีอ่านอ่ะผมผมผมก็ไม่ค่อยเข้าใจบางทีมันต้องลองท้ารบแล้วก็ดูพฤติกรรมของขุนพลนะครับแล้วก็ดูเขาเรียกว่าดูพฤติกรรมการออก skill แต่ทีนี้ มันยังไม่บวกทะลุไงผมก็เลย ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ เดี๋ยวขอข้ามไปก่อนอ่าแล้วก็บวกสามเมื่อขุนพล อ่าตนเองได้รับ <coughs> skill โจมตีทั่วไปจากขุนพลศัตรูเนี่ยก็จะฟื้นฟูกำลังใจของตัวเองอีกสองจุดนะครับ แต่ทีนี้หลักๆแล้วเราก็มาดู skill ปลุกนะครับอ่า skill ปลุกเนี่ยมันก็จะคือเอี้ยนสี่เนี่ยเน้นไปทางสถานะไหลวนนะครับซึ่งจะคล้ายๆกับเกียงอุยนะครับเป็นสถานะเดียวกัน แต่การออก skill ของเกียงอุยก็อาจจะออก สถาคือจะแจกสถานะไหลวนเนี่ยค่อนข้างที่จะ มากกว่านะครับแต่เอี้ยนสี่นี่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า ขุนพลหญิงฝ่ายเราเนี่ยจะได้รับ เขาเรียกว่าจะได้รับ status เนี่ยสถานะด้านบวก มากแค่ไหนนะครับสมมุติว่า พอขุนพลฝ่ายหญิงฝั่งเราเนี่ยได้รับ status ด้านบวกเนี่ยเอี้ยนสี่ก็ออกออกปลุกนะครับอ่าออกออก skill ปลุก เพราะฉะนั้นการจัดทัพเนี่ย ก็ควรจะต้องมีตัว ขุนพลที่แจก buff บวกให้กับ ทีมเราบ่อยๆนะครับเพื่อให้เอี้ยนสี่เนี่ยออกปลุกบ่อยๆ อ่าแล้วก็เทพนะครับ ที่สามารถที่จะแจก buff บวกให้กับ ขุนพลฝั่งฝั่งเราด้วยนะครับ อ่าทีนี้ คือ main หลักและก็คืออวยพรนะครับต่อมาก็ เราก็จะต้องมาดูขุนกันว่า เราจะใช้ขุนไหนในการแจก buff นะครับบางทีแจกอย่างเดียวก็ไม่พอมันก็ต้องมีตัว damage ด้วยนะครับอ่ะทีนี้ผมก็ได้จัดไว้เรียบร้อยแล้วผมก็ลอง คืออันนี้ขอเน้นย้ำเลยว่าผมจัด เท่าที่ผมมีขุนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมีขุนที่แตกต่างกันออกไปแต่อยู่ในแนวทางเดียวกับผมเนี่ยก็สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนได้นะครับแต่นี่คือแนวทางผมก็คือ เสี่ยวเกี้ยวตัวแรกเลยเนี่ยเสี่ยวเกี้ยว ผมใช้ skill เสี่ยวเกี้ยวเนี่ยในการ แจก สถานะลำบากนะครับสถานะลำบากเนี่ยก็คือ เป็น buff บวกนะครับซึ่ง อาจจะแจกสถานะ ก็ต่อเมื่อศัตรูเนี่ยออก skill ปลุกนะครับอ่าแล้วก็เสี่ยวเกี้ยวเนี่ยก็จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลียนแบบ skill ทั่วไปนะครับ skill ทั่วไปก็คือเนี่ยครับเนี่ยร้องเพลงเต้นรำก็คือจะโจมตีศัตรูเอ้ยอ่าโจมตีศัตรูแถวหลังด้วยแล้วก็ อ่าสร้าง damage ฝ่ายตนด้วยนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ฝ่ายตนก็จะได้รับสถานะลำบากนั่นก็คือ buff บวกอันนี้คือเมื่อเสี่ยวเกี้ยวเนี่ย อ่าก็คือเราต้องรอให้ศัตรูออกปลุกใช่ไหมครับพอศัตรูออกปลุกเสร็จปุ๊บเสี่ยวเกี้ยวก็ skill ปลุกทำงานก็คือมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการออก skill เลียนแบบ skill ทั่วไปนะครับของเสี่ยวเกี้ยวก็คือโจมตีแล้วก็สร้าง damage แจกสถานะลำบากให้กับฝ่ายตนก็คือฝ่ายตน แล้วฝ่ายตนก็ต้องเป็นผู้หญิงด้วยนะครับได้ buff บวกเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่ะก็จะก็จะไปเข้าเงื่อนไขของ skill ปลุกของ เอียนสี่นะครับอ่ะ ก็คือเมื่อ ขุนพลหญิงได้รับสถานะลำบากปุ๊บก็คือ buff บวก ก็มาเข้าเงื่อนไข skill ปลุกของ เอ็น สี่ ก็คือเมื่อฝ่ายฝ่ายขุนพลหญิงเนี่ยฝ่ายตน ได้รับ status ด้านบวกเนี่ย เอ็น สี่ ก็ จะออก skill ปลุกก็คือแจกสถานะไหลวนให้กับศัตรูนะครับอ่ะต่อมา อ่าเดี๋ยวผมขอเอาเอาเทพทอเลยก็ได้อย่างเทพทอเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะอ่าจะเอาตัวไหนมาใส่นะครับก็ แต่ทีนี้ผมที่ว่าผมใช้เทพทอก็อุ้ยไปกดทาลบเฉย ที่ว่าผมใช้เทพทอเพราะว่า อ่าผมให้เทพทอเนี่ยออก skill แจกมึนนะครับแจกมึนให้กับขุนพลศัตรูที่มี damage สูงนะครับเพราะว่า เป็นเหมือนเป็นการยับยั้งไม่ให้โดน ตัวที่ทำ damage แรงๆโจมตีมาใส่เรานะครับ มันก็อาจจะทำให้ขุนพลฝั่งเราเนี่ย ไม่ค่อยได้รับ damage เยอะสักเท่าไหร่นะครับถ้าว่าบางทีแบบไปเจอเบ้งอย่างเงี้ยอย่างน้อยเทพทอมันก็ออก skill ไปให้เบ้งให้เบ้งมึนพอเบ้งมึนปุ๊บ ในรอบนั้นเบ้งมันก็ไม่สามารถที่จะออก skill มาใส่ ทัพเราได้เพราะถ้าว่าเบ้งไม่มึนแล้วเบ้งมันออกมาเผลอๆบางทีเนี่ย ทีเดียวหายเลยนะครับเพราะเจอเบ้งแรงๆนะครับทีเดียวอาจจะหายเลย อ่าผมก็เลยเอาเทพทอมาเหมือนมาใส่ในในในทัพอวยพรนี้ก่อนเดี๋ยวถ้าว่าเนี่ย มีทัพอื่นหรือว่าอะไรเนี่ยก็อาจจะเอ๊ะถ้าว่าผมมีขุนอื่นนะครับมีจิตก็น่าจะ เอามาแทนที่เทพทอ ส่วนตัวที่ผมจะเอามาแทนเทพทอเนี่ยถ้าว่าเพื่อนๆมีนะก็เอามาแทนเทพทอได้ก็คือเป็นตัวที่ สามารถที่จะแจกบัฟลบได้นะครับ อาจจะอาจจะใช้เป็น ตัวอะไรอย่างเตาอี้เงี้ยสมมุตินะสมมุติแต่จริงๆแล้วเตาอี้ก็ไม่น่าเอามาลงในทัพนี้หรอกแต่คือเหมือน ผมก็บอกไม่ถูกก็คือเป็นทำนองเตาอี้อย่างเงี้ยจะแจกสถานะสูงค่าให้เพื่อนบ่อยๆแล้วพอเหมือนกับว่า พอเหมือนกับว่าคุณพ้นฝ่ายหญิงเราได้สถานะสูงค่าเนี่ยมันก็คือบัฟบวกใช่ไหม เอียนสี่มันก็ เข้าเงื่อนไขออก skill ปลุกอะไรประมาณนี้ครับก็คือเป็นตัวแจกแต่ทีนี้ผมก็เอาเทพทอมาเป็นตัว ออกหมื่นขัดนิดนึงเดี๋ยวค่อยหากันต่อไป ต่อมาก็จะเป็นไตเกียวนะครับไตเกียวเนี่ยที่ผมเอามาเพราะว่า คือตอนเนี้ย ทัพในที่ผมจัดไว้เนี่ยที่ว่าทัพหลักๆที่ผมเล่นเนี่ย มีไตเกียวเนี่ยคือยังไม่มีทัพลงนะครับเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเอาไปลงทัพไหน อ่ะทีนี้พอจังหวะเอียนสี่มาแล้วก็ผมก็มีเทพอวยพรแล้วด้วยผมก็เลยอ่ะงั้นเอาไตเกียวมาลงมาเล่น ในทัพนี้แล้วกันเพราะว่าไตเกียวก็เป็นขุนพล อ่าผู้หญิงด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ skill ของไตเกียวเนี่ยมันก็มีแจก buff นิดนึงนะครับแล้วก็ ผมก็เลยเอามาใช้กับเทพฟีนิกซ์คำรามนะครับเพื่อเอามาแจก buff นะครับให้เทพทำงานแจก buff เพื่อให้เอียนสี่เนี่ย skill ปลุกของเอียนสี่เนี่ยทำงานอีกอ่านะครับอันนี้ก็ ข้อมูลคร่าวๆนะครับก็แนวทางแล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็ต่อมาหวังยนจีเนี่ย ทำไมถึงเอามาก็เพราะว่าหวังยนจีผมก็เป็นตัว damage นะครับซึ่งในเมื่อผมเอาเสี่ยวเกี้ยวมาแจก buff บวกให้กับขุนพลฝ่ายเรา เพราะฉะนั้นผมก็ต้องใช้หวังยวนจีมาด้วยนะครับอ่ะหวังยวนจีนะ เพราะว่าหวังยวนจีอย่างน้อยเนี่ย damage เขาค่อนข้างที่จะแรงนะครับเมื่อ ไอ้ skill ปลุกเนี่ย เมื่อตนตนเองเนี่ยรู้ทันสำเร็จก็จะออก skill ปลุกสวนนะครับก็คือเมื่อเสี่ยวเกี้ยวเนี่ยโจมตี ฝั่งสร้าง damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก่ฝั่งเรานะครับ อ่าแล้วก็แจก buff บวกด้วยแต่ทีนี้หวังยวนจีโดน damage ของเสี่ยวเกี้ยวฝั่งเราเองเนี่ยแล้วรู้ทันก็จะมีโอกาสออก skill ไอออก skill ปลุกเนี่ยสวนศัตรูไปอันนี้ก็ต้องคู่กันนะครับระหว่างเสี่ยวเกี้ยวกับหวังยวนจี อ่าต่อมาก็จะเป็นเตียวเซียนนะครับตัวสุดท้ายก็เตียวเซียนเนี่ย ที่เอามาก็คือเป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งนะครับอ่าซึ่ง skill ของเตียวเซียนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมองข้ามการโจมตีของขุนพลชายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เข้าเงื่อนไขนะครับอ่าเป็นทัพนางลำนะครับเป็นประเภททหารนางลำอ่านี่เป็นนางลำซึ่งเข้าข่ายในการเล่นทัพอวยพรนะครับอ่ะ ทีนี้ อ่าผมอ่ะทีนี้เนี่ยไอ้ตรงเทพทอเนี่ยเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะลองสับเปลี่ยนแต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะท้ารบให้ดูก่อน จริงๆแล้วผมก็ท้าหลายทัพแล้วแต่มันก็เหมือนจะสู้ใครไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าทัพผมมันยัง ไม่ได้อัพจิตธาตุหรือไม่อย่างเอี้ยนสี่เนี่ยไม่มีจิตธาตุเลยเทพทอก็ไม่มี อ่าเสี่ยวเกี้ยวนี่ก็ไม่มีนะครับเนี่ย คือ ชื่อว่าอัพธาตุ ก็จะมีไตเกียวหวังยุนจีแล้วก็เตียวเซียนสามตัวแค่นั้นนะครับ ที่เหลือก็สามตัวแรกก็ค่อนข้างที่จะบาง แต่ถ้าว่าเพื่อนๆอัพเต็มแล้วก็เอียนสี่ทะลุบวกหนึ่งบวกสองเนี่ยก็พอไปได้นะครับผมคิดว่าน่าจะพอไปได้ อ่ะแล้วก็อัพจิตธาตุเยอะๆแต่นี้ก็อาจจะตายง่ายนิดนึงแต่ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกับทัพ ผีสางป่าไม้นะครับ ทัพผีสางก็ ของโดยรวมๆก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ อวยพรก็ต่างกันอยู่ประมาณสัก สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะ เดี๋ยวมาลองท้ารบว่า มันจะพอไปได้ไหมจริงๆแล้วมันก็น่าจะสู้ ผีสางไม่ได้หรอก แต่ก็มันก็ยังพอแบบ เทพทอตายก่อนเพื่อนเลยนะ แต่บางทีมันก็จังหวะดีๆมันก็พลิกชนะได้นะ เนี่ยเพิ่มเข้าไปเนี่ยรู้ทันนี่อันนี้แจกไปแล้วนะแจกไหลวน ปึ้งนะเนี่ยเพิ่มออกปกนะ เนี่ยออกปกใช่ไหมอ่า นี่นะออกปกพอใจเกียวแจกบัฟให้เพื่อนด้วย อืม อ่าก็น่าจะชนะนะ ต้องดูนี่เห็นไหมครับเฟนิกซ์คำรามทำงาน เอียนสี่ก็ ออกปก นี่ฝึก แล้วปกนี่มันเพิ่มกำลังทหารด้วยนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะ work เลยแหละยิ่งออกบ่อยๆทหารก็ยิ่งเพิ่มนะครับ อืม อ่า ปัญหาคือตอนนี้ยังไม่มีตัวมาแทนเทพทอผมนะครับเทพทอ รู้สึกว่า ไม่มีแรงยกค้อนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองอีกทีนึง จริงๆมันต้องแพ้ ผีสาง แต่บางทีหรือว่าจังหวะแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ รอบด้วยนะครับ บางทีก็อาจจะฟุกชนะแต่ถ้าว่า ชนะแบบนี้แล้วผมว่าโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ แล้ว มีแพ้มีชนะนะครับทัพ แต่ถ้าแพ้ติดต่อกันก็น่าจะยุ่งอยู่น่าจะไม่ work แต่ถ้าว่ายังพอเอาชนะ ผีสางได้ก็น่าปั้นต่อนะครับ นี่เห็นไหมครับฮิว อะไรเทพทอผม กับโอดินไปแล้ว เอ๊ะกับแอดการ์ดไปแล้วปึ๊บนี่ อ่ะฮิวด้วยเห็นไหม นี่ฟืบแจกไหลวนด้วย นี่เทพทำงานปุ๊บนี่ ปกทำงานต่อ นี่ฮิวนะ นี่ถ้าเทพทอไม่ตายนี่เลือดทหารนี่แทบไม่ลดเลยนะครับเพราะว่านี่ skill ปลุกนี่เพิ่มกำลังทหารเต็มตลอด แล้วออกบ่อยด้วย อ่า เดี๋ยวต้องมาดูว่ารอบหนึ่ง ผมลืมดูใช่ไหมว่ารอบหนึ่งมันทำได้กี่ครั้ง อย่างเกียงอุยนี่ ออกปลุกได้รอบละสิบครั้ง นะครับ เกียงอุยตำนาน เดี๋ยวดูเอี้ยนสี่ก่อนจริงผมก็ลืมดูว่า มันได้กี่ครั้ง รู้สึกว่าไม่ออกละปลุก นี่ถ้าเทพทอผมยังอยู่นี่ลิปโป้ไม่ได้เกิดนะครับ ลิปโป้น่าจะมึนยาวๆนะครับ อืมไม่เป็นไร เกียวเส้นผมก็ออก skill ช้าเหลือเกิน อืมตายก่อนนะครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ อืม โอเคครับ อันนี้ก็ถือว่า สูสีนะ สูสีเหลือตัวหนึ่งอ่า ตอนนี้ก็เสมอกันหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งเอา อันนี้ใช้เป็นฝ่ายบุกนะ ฝ่ายบุกเลยนี่ฝ่ายบุก ฝ่ายบุกผีสาง ลองลองสู้กับฟ้าคนแล้วก็ไม่ work นะ ถ้าฟ้าคนผมก็จะใช้อีกทัพหนึ่งที่ผมรีวิว ตอนรีวิวเคาทูนะครับ อืม เมื่อไหร่เทพทอ ตายก่อนก็ไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วผมจะใช้แฮหัวจวนนะครับ มายืนต่อท้ายแถวที่สามเนี่ยตำแหน่งของเทพทอนะครับ แต่ทีนี้ผมยังไม่ได้รีจิตมาอัพ แฮหัวจวน เพราะว่าแฮหัวจวนเนี่ยพอเริ่มรอบเนี่ยขึ้นมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะ ล้าง buff นะครับ ล้าง buff ให้กับ ทหารฝั่งเรา อันนี้ก็มาลองแค่หกตัวก่อน แถวสามยังไม่ต้อง ว่ามันจะไปได้ไหม คือมารีวิว skill ปลุกของเอียนสี่นี่ เอียนสี่ยังงงๆอยู่ครับ ปลุกไม่ทำงานแล้วเหรอ หมด หมดโควต้าแล้วใช่ไหม เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องไปดู ไฮไลท์เลยมาวักยนจี <coughs> หัวเข้าไป อืม เหลือดิปโป้ตัวเดียวอีกแล้ว อืม ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าพอไปได้ ก็น่าอัพทะลุให้ เอ็นสี่ อาจจะทะลุทิ้งไว้สักบวกหนึ่งบวกสอง นะครับ แล้วก็กลับไปอัพตัวหลักในทัพหลักนะครับ เนี่ยอันนี้เห็นไหมแฮหัวจวนเนี่ยผม รอไว้แล้วในแถวที่สาม เดี๋ยวผมต้องไปแก้เทพทอผมไม่แน่ใจเนี่ย ผมยังไม่รู้เลยว่า จะเอาเทพทอไป เอาเอาอะไรมาแทน ทีนี้ผมลองเป็น เตาอี้ไหมเหมือนที่ผมบอกอะเตาอี้ นี่เดี๋ยวผมขอดู skill ของเอียนสี่ก่อนว่า ว่า มันออกปลุกได้กี่กี่ครั้งนะครับ ต่อรอบ สิบรอบ สิบครั้งต่อรอบก็เหมือนเกียงอุย อืมแสดงว่าเมื่อกี้รอบหนึ่งนี้ วนลูปยังไม่จบนะครับ กว่าจะจบรอบนี่ก็ มีหน้าว่าทำไมมันออกออกออกโควต้าจนหมด หมดไวเกินมันออกทีไง อ่ะเดี๋ยวลองเป็น ใส่เตาอี้ไปดิผมผมคือผมจะดูไงว่า อย่างเตาอี้เนี่ยถ้าว่าแจกสถานะสู่ค่าแล้วเนี่ย เอ็นสี่มันออกปลุกไหมจริงๆแล้วมันออกอยู่แหละแต่คือจะให้ดูว่าการทำงานของ skill ปลุก เอ็น สี่ เนี่ย ควรจะไปในทิศทางไหนนะครับการจัดทัพอืม อ่าอันนี้แจกลำบากเสร็จปุ๊บ เอ็นสี่ออกนะครับอืม ออกนะครับ นี่เทพปุ๊บ เอ็น สี่ ออกแล้วสามครั้งแล้วมั้งเนี่ยสามหรือสี่แล้ว อืมเอาสี่ครั้งไว้เอาสี่ นับผิดมาไม่รู้สี่แล้ว เอาห้าครั้งไปนี่ ไหลวนไหลวน สถานะไหลวน เอาหมื่นอยู่เอ็นสี่หมื่นอยู่ อันนี้เตาอี้มันทำงานยังไง มายืนทำอะไรเนี่ยอืม อืม เตาอี้ผมก็จะถึกว่าเทพทอผมนะครับเพราะว่าเทพทอไม่มีของ โอเค อืม จริงๆถ้าเปลี่ยนจาก จริงๆแล้วก็ไอตัวแจกบัฟก็พอแล้วนะเดี๋ยวผมว่า ลองใช้ลกของ ลกของมั่งดีกว่า ให้เยาะเย้ยศัตรูนิดนึง ศัตรูจะได้ไม่ต้องมาตีพวกเรา อันนี้น่าจะจบนะครับคือลิปโป้หวดหลับหมด พอดีลิปโป้เข้าฝักแล้ว อืม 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 อ้าวเกมหลุดเลยสงสัย
A few moments later.
จะได้เล่นง่ายขึ้น บางคนก็อาจจะแบบ สร้างสรรค์ขึ้นมาเองดัดแปลงจากที่ผมแนะนำนะครับก็ ก็ได้นะครับซึ่งผมเองก็บางทีก็ บางทีแบบ อย่างทัพเอี้ยนสี่เนี่ยผมก็ คือตั้งแต่หลังๆมาเนี่ยผมผมแทบจะจัดทัพใหม่หมดเลยนะครับ ช่วงแรกผมก็อาศัยลอกชาวบ้านนะครับแต่หลังๆมานี่คือ บางทีแบบ ตำนานใหม่มาเนี่ยผมก็ต้องรีบทำคลิปใช่ไหมครับผมก็ต้องมานั่ง จัด จัดก่อน ลองลบของอ่ะ เพราะว่า มีเพื่อนๆในสมาชิกในกลุ่มไลน์ผู้เล่นคนใหม่ของผมเนี่ยเขาก็ ถามผมมาเยอะด้วยว่าอย่างเข้าทูตำนานนี่จัด จัดทัพไหนเล่นทัพไหน เอียนสีเล่นทัพไหนเนี่ยผมก็ต้อง เอามาทำกันเป็นการบ้านนะครับมาจัดทัพแล้วก็มานำเสนอในกลุ่ม ผู้เล่นใหม่ที่ผมดูแลอยู่นะครับแล้วก็ เอามาเผยแพร่ต่อในช่องนะครับเพื่อให้เพื่อนๆที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม ได้ ได้ดูด้วยแล้วก็ได้ศึกษาหาแนวทางการจัดทัพด้วยนะครับ ก็มาแบ่งปัน ประสบการณ์แล้วก็ความรู้เล็กๆน้อยๆให้กันนะครับ สร้างสังคมเกมให้น่าเล่นนะครับ โอเคอันนี้คือเละเทะเลยนะครับเอาลกของมาเละเทะเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอี้ยนสีนะครับตำนานก็ได้จบลงแล้วนะครับก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปมีอะไรก็อย่าลืม กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ